สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเป้ตัวใหม่นะครับของ Gregory ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยาปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับตัวนี้เนี่ยที่อยู่ตรงหน้าของผมนั่นก็คือตัว Maven สี่สิบห้า และก็ ห้าสิบห้า นะครับผมตัว ห้าสิบห้าเนี่ยครับจะเอาเข้ามาแค่สีเดียวนะครับก็จะมีแค่สีฟ้าสีนี้สีเดียวเลยนะครับ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับส่วนตัว สี่สิบห้า เนี่ยจะมีสองสีนะครับก็จะเป็นสีเทาตัวนี้นะครับอีกสีนึงเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมจะมีเข้ามาแค่สองสีนะครับสำหรับ สี่สิบห้า เพราะนั้นจะมีทั้งหมดสีทั้งหมดแค่สามสีเท่านั้นนะครับตัว Maven ห้าสิบห้า กับ สี่สิบห้า เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่มีข้อแตกต่างตรงไหนเลยนะครับผมเพราะนั้นจะรีวิวให้ดูแค่ตัว ห้าสิบห้า ตัวเดียวมาดูที่ระบบหลังของตัว Maven ห้าสิบห้า กันนะครับตัว Maven ห้าสิบห้า เนี่ยออกแบบมาสีสันได้ฉูดฉาดนะครับแล้วก็สวยสะดุดตามากๆนะครับเพราะว่าตัวสีฟ้าตรงนี้เนี่ยตัดกับสีเหลืองได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว belt ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับแบบใหม่แบบเดียวกับตัวซูลูเลยนะครับผมก็จะทำให้มีรูระบายอากาศเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีช่องตรงนี้ที่เข้ากับช่วงเอวรับน้ำหนักได้ดีนะครับผมตัว belt ของรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับสามารถปรับระดับ belt ได้สำหรับคนที่เอวกว้างแล้วก็เอวแคบนะครับก็ตรงนี้เจ้าตัวตรงนี้นะครับจะเป็นตีนตุ๊กแกสามารถเอานิ้วแซะเข้าไปแล้วก็ดึงได้สำหรับคนที่เอวกว้างนิดนึงก็ ขยายออกมาได้นะครับสำหรับคนที่เอวแคบก็ดันเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมได้นั่นเองนะครับมาพร้อมกับกระเป๋าตัวด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งกระเป๋าด้านข้างเนี่ยเปลี่ยนจากอันเก่านะครับอันเก่าจะค่อนข้างเล็กอันนี้เนี่ยทำมาได้ใหญ่กว่าเดิมมากๆนะครับตรงนี้นะครับมาพร้อมกับระบบใหม่นะครับแบบเดียวกับตัวซูลูแล้วก็เจดเลยนะครับก็คือ Free Flow Free Flow คือการขยับตรงนี้ได้อิสระมากขึ้นทำให้เวลาเราก้าวใหญ่ๆก้าวสูงๆในพื้นที่ทางชันนะครับที่ต้องก้าวขึ้นขั้นบันไดหรือว่าก้อนหินอะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถยกขาขึ้นแล้วตรงช่วงเอวที่มันบิดขึ้นบิดลงตรงนี้มันไม่เสียดทำให้เจ็บเพราะว่าตรงนี้มันยืดหยุ่นตามตัวสรีระเอวกับขาเรานั่นเองนะครับผมตัวสายสะพายของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นแบบเจาะรูนะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่เลยเจ้าตัวรูเนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มีการระบายอากาศได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเราได้มาลองจับเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเจ้าตัวระบบหลังของตัว Maven เนี่ยดีมากๆเลยครับตัว Maven เนี่ยระบบหลังให้นึกถึงพีระมิดนะครับแต่เป็นพีระมิดที่แหลมๆเนี่ยพุ่งออกเขาเป็นฟองน้ำทรงนี้เลยนะครับเวลากดลงไปเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเนี่ยมันจะเล่นสีนะครับมันจะเล่นสีตามตัวนูนๆที่สัมผัสกับตัวเหลืองๆลงไปนะครับว่าจะทำให้ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับผมแล้วก็ผมลองสะพายที่เป็นตัวของผู้ชายแล้วนุ่มมากๆนะครับนุ่มมากๆเลยกระเป๋าสามารถปรับหลังได้นะครับกระเป๋ายังมีไซส์เหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้หญิงก็เป็น เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ S แล้วก็ M นะครับผมก็ ถ้าใครไม่รู้หลังไซส์ตัวเองนะครับก็สามารถมาวัดหลังได้ที่ร้านนะครับหรือว่าลองวัดดูจากที่บ้านก็ได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อเราวัดหลังแค่หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะไม่ต้องวัดหลังอีกนะครับเมื่อเราอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย torso length หรือระยะหลังของเราเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผมจะเป็นแบบนั้นตลอดทั้งชีวิตนะครับมาดูที่ตัวรอบๆกระเป๋ากันก่อนนะครับผมด้านข้างของตัวกระเป๋าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายตัวรัดด้านข้างรัดกระเป๋าเนี่ยเป็นสายแบบบางๆนะครับ Maven Paragon เป็นซีรีส์ที่เป็นกึ่งกึ่ง lightweight เพราะนั้นเขาจะพยายามใช้สายที่มันบางนิดนึงเพื่อลดน้ำหนักนั่นเองนะครับผมมีที่เสียบขวดน้ำด้านข้างตรงนี้และก็แน่นอนครับมีอย่างนี้ด้วยเสียบด้านข้างได้นะครับเสียบด้านข้างแล้วมันอยู่ด้านทางด้านขวาด้วยก็ทำให้คนที่ถนัดขวาเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับผมก็สบายเราเสียบน้ำไว้ตรงนี้พอเสียบไว้ตรงนี้เนี่ยต่อไปก็ไม่ต้องเรียกเพื่อนแล้วครับเวลาไปเดินป่าบางทีมือครับมันเอื้อมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเวลามันจับแนวเนี้ยมันจับง่ายกว่าด้านหน้ามาพร้อมกับถุงที่เป็นยางยืดนะครับผมลายแบบใหม่นะครับก็สวยเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับมียางยืดพร้อมกับที่เกี่ยวไม้ trekking pole นะครับอยู่ตรงนี้เอาไว้ล็อกด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นที่ใส่ขวดน้ำเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีทางด้านข้างตรงนี้นะครับจะตัดออกไปจะใส่ได้แค่ด้านขวาด้านเดียวด้านซ้ายใส่ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ด้านด้านซ้ายเนี่ยจะมีช่องเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องตรงนี้นะครับช่องนี้เวลาเราเปิดใช้งานก็คือปลดล็อก เวลาเปิดใช้งานก็คือมันเป็นการ เปิดแล้วสามารถเข้าถึงของในกระเป๋าได้ผ่านทางซิปด้านข้างนะครับจะเป็นเหมือนบานประตูเงี้ยเปิดนะครับค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกรุ่นเก่าไม่มีแต่รุ่นใหม่ตอนนี้มีทำให้มันเกิดความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับผมแล้วก็แยกออกไปชัดเจนอีกระหว่างรุ่นที่เป็น Stout กับ Amber มาเทียบกับ Paragon แล้วก็ Maven เนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างจุดนี้อีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเปิดได้ลึกมากๆจนถึงตูดกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นของ Osprey เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่า Osprey จะไม่ได้เปิดลึกเท่านี้นะครับตัวนี้จะเปิดได้ลึกกว่าแต่ Osprey เนี่ยก็จะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งขึ้นมาก็คือถ้าเป็นรุ่นที่เป็น สี่สิบหก ของเขาเนี่ยก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งอยู่ด้วยนะครับก็เป็นข้อที่เอาไว้ทดแทนกันนะครับเอาไว้ทดแทนกัน ที่ก้นกระเป๋านะครับที่ก้นกระเป๋าเนี่ยมีที่รัดของนะครับก็สามารถเอาของพาดเข้าไปแล้วก็รัดของได้ถ้าเราจะเปิดก้นกระเป๋านะครับก็ให้ปลด ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ รูดซิปนะครับ ข้างในเนี่ยพอเปิดออกมานะครับก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยข้างในผ้าข้างในเป็นออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับแล้วก็มีผ้ากั้นให้แบ่งข้างบนข้างล่างซึ่งมันเป็นผ้ากั้นที่ไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้คุมจนมิดนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับผมแต่ว่าก็กั้นให้ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีทั้งตัวห้าสิบห้าแล้วก็สี่สิบห้าเลยด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยมีซิปช่องเก็บของอยู่หนึ่งช่องนะครับซึ่งกินพื้นที่บริเวณหัวหมวกทั้งหมดเลยนะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ กินพื้นที่บริเวณหัวหมวกด้านหน้าจนถึงช่วงนี้ครับ ตรงโลโก้ มีห่วงนะครับ เอาไว้คล้องเชือกสำหรับเกี่ยวของหรือห้อย carabiner สำหรับเก็บของบางอย่างนะครับ ซึ่งอาจจะห้อยรองเท้า ห้อยตะเกียบ ห้อยแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ ห้อยตรงนี้ได้นะครับผม เปิดเข้ามานะครับ ด้านในตรงนี้จะมีช่องอีกหนึ่งช่องนะครับ เปิดออกมาตรงนี้ ในนี้นอกจากจะเป็นช่องเก็บของแล้วยังมีที่เกี่ยวพวงกุญแจอีกหนึ่งอันนะครับผม ตัวนี้สีฟ้านะครับ rain cover เป็นสีเหมือนกันนะครับ เป็นฟ้าทึบๆเหมือนกันนะครับผม ด้านบนตรงนี้มีเชือกตรงนี้นะครับ เส้นนี้ซึ่งเราสามารถเอาของพาดไป แล้วนั้นก็ดึงแล้วก็ล็อกแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ถุงตัวนี้นะครับ เป็นถุงจับรูดอย่างนี้นะครับผม นี่ ใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นถุงใส่ของลงไปตรงๆเลย ข้างในมีช่องใส่ CamelBak นะครับ สามารถใส่ CamelBak ได้ เป็นไงบ้างครับกับ Maven สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า จาก Gregory นะครับผม ถ้าชอบและถูกใจสามารถมาดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทางไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ